อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับอ่าหลังจากเมื่อวานนะครับ ผมได้เดินทางไปที่ เมืองพลนะครับ เดินทางไปที่เมืองพล นะครับอ่าไปซื้อมะอ่าส้มต่อนนะครับ ไปซื้อส้มต่อนอยู่ร้านหม่ำเนาะนะครับ ไปซื้อส้มต่อนอยู่ร้านหม่ำมื้อนี้สิมารีวิวกินให้เบิ่งนะครับ กะ จริงๆมันมีหกห่อนะครับพอดีพื้นที่เขามีจำกัดนะครับ ก็เลยสิแกะให้เบิ่งนะครับอ่าเดี๋ยวสิแกะ แกะตัวหม่ำตัวไอ้ส้มต่อนให้เบิ่งนะครับ มีของร้านใดแน่นะครับ อ่า มาลุ้นกันเด้อ อันนี้นี่ อันนี้หม่ำไออันนี้ส้มต่อนน้องแท่นนะครับ โอ้ยผมสิหลงเว้าแต่หม่ำตลอดเลยนะครับ อันนี้สมสมตอน อันนี้สมสมสมของร้านน้องแท่นนะครับ นี่เด้อนะครับ มาลุ้นเด้อเป็นไดตองสิหลายก่อนนั่นบ่ นี่นะครับ นี่ตอนสมนะครับ อ่าเขาจะแกะออกนะครับวางไว้นี่เด้อ อันนี้ของน้องแท่นเด้อ นะครับ อันนี้ของน้องแท่น นะครับ แกะออกให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้ของร้านน้องแท่นนะครับ อันนี้ของร้านน้องแท่นมีสี่อัน นะครับของร้านน้องแท่นเด้อพี่น้อง สี่คือหาร เออมีหาร อันนี้ของร้านน้องแท่นเด้อเนี่ย อันนี้ของร้านน้องแท่นบ่ นี่ หา หาก้อน นะครับ มีหาก้อนเนาะ นะครับเดี๋ยวสิแกะเบิ่งพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิแกะเบิ่งเด้อนะครับ มีทั้งหมดห้าก้อน นี่ห้าก้อนนะครับ อันนี้ของน้องแท่น อันนี้ของ ชายเอ็มนะครับนี่เด้อ ร้านชายเอ็ม นะครับหม่ำชายเอ็มนะครับ แต่ว่าผมไปซื้อส้มตอน อันนี้ของชายเอ็มนะครับ มาเบิ่งของชายเอ็มมันเป็นไดก่อนใหญ่บ่ นี่นะครับของชายเอ็ม ชายเอ็มที่ว่างวันนี้เด้อ นี่ของส้มตอนชายเอ็ม ส้มตอนชายเอ็มจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ชายเอ็มเด้อนี่ ต้องแข็งเถอะวะ แม่นสมหรือบ่นี่ อันนี้ส้มตอนของชายเอ็มนะครับ โอ้ตองหลายก็สมว่ะ นี่นะครับ เห็นบ่นะ ผมจะแกะเลี้ยงว่างไว้นี่ เอา แกะเลี้ยงว่างไปเบิ่งเนาะ เอานี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่เด้อนี่ของติด ไว้เดี๋ยวสิว่าลงกัน นี่ของร้านชายเอ็มเนาะ ของชายเอ็มนะครับ อันนี้ของชายเอ็มนะครับ อู้ตองแมงหลายเลย อืมเอา อันนี้ของ ร้านหม่ำน้องท็อปนะครับอันนี้ร้านหม่ำน้องท็อปเด้อ หม่ำน้องท็อปเป็นสีแบบนี้ นี่ของหม่ำน้องท็อปเด้อสีเป็นแบบนี้นะ นี่หม่ำน้องท็อป เอออันนี้เป็นสีแบบนี้ว่ะ นี่ของหม่ำน้องท็อป กินว่าลงกัน อันนี้ของหม่ำน้องท็อป ของร้านหม่ำน้องท็อปนะครับ เด้ออันนี้ของหม่ำน้องน้องน้องท็อป อันนี้ของหม่ำน้องท็อปนะครับ มีสี่อันนะครับมีสี่อัน ที่นี่ นะครับ ลงกับแห้งๆเลยพี่น้อง อันนี้ของ ร้านมีนั่งนะครับ ร้านแสนดีนะครับ อันนี้ของหม่ำแสนดีอุ้ยตายขวมกันเถอะเนาะ ต้มมันผัดแห้งเลยโอ้ อันนี้ของย่ายนางนะครับอ่าแสนดีนะครับ นี่เออนี่ของหม่ำ ของแสนดีนะครับ แสนดีนะครับอันนี้ผมสั่งสามอันนะครับ อันนี้ของแสนดีนะครับ แสนดีนะ เทพริกใส่ก่อนพี่น้อง นี่ของแสนดี นะครับ ของร้านแสนดีนี่จะเป็นนั่นสิเห็นไหม เดี๋ยวเราไปกันปึ๊บ อ๋อ อันนี้ของน้องแท่นอยู่พี่แต่ว่าอีก อันนี้นี่ ของร้านไหนเนาะนี่จำไม่ได้แล้วมัน สามันกินนี่ก่อน นะครับอันนี้ของน้องแท่นนะครับอันนี้ผมขอใจผิดเด้อ อันนี้ของร้านไหนเนาะบ่ได้แม่น น้องต้นเขาปะวะ เออน้องน้อง จำไม่ได้แล้วล่ะพี่น้องตามมันเถอะ นี่นะครับอันนี้ของ ร้านหม่ำน้องแทนนะครับอันนี้ร้านหม่ำน้องแทนนะครับอันนี้เด้ออยู่ในถุง ผมสิมาแกะเบิ่ง นะครับเดี๋ยวสิมาแกะเบิ่ง โอ้นี่ของหม่ำน้องแทนนี่ สีแดงงามเลยนี่พี่น้องน่ากินเนื้ออ่อนดีดิ อันนี้ของหม่ำน้องแท่น เออของหม่ำน้องแท่นจะแซ่บว่ะ สีแดงดีว่ะ เอ๊ะผมว่าเขาคือซื้อแล้วมาหลายกว่านี้ว่ะมันลืมอยู่ไสว่า นะครับของหม่ำน้องแท่นนี่ตาแซ่บได้นุ่มๆดีดีพี่น้อง นี่ครับของน้องแท่นน่ะโอ้ตาแซ่บว่ะ กินน้ำกัน ที่นี่บัดนี้เฮาสิมา ลองชิมรสชาติกัน อันนี้ของน้องแท่น อันนี้ของแสนดี อันนี้ของน้องท็อป อันนี้ของชายเอ็มแต่ว่าอันนี้นี่ ของร้านไหนนี่ผม จำบ่ค่อยได้เดี๋ยวผมไปเช็คก่อน เอา พี่น้องมาลองลิ้มชิมรสชาติแล้วบัดนี้ส้มตอนร้านใดที่แซ่บพี่น้อง เอา ชิมของน้อง ชิมของน้องแทนก่อนนะทรงนุ่มๆมันจะแซ่บว่ะ นี่เด้อพี่น้องเห็นปะ อืม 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 ของน้องแท่น แซ่บดีพี่น้องรสชาตินัวกำลังพอดี นะครับ รสชาตินัวกำลังพอดีนะครับที่นี่ อันนี้นะครับของร้านแสนดีนะครับของหมีนางเด้อเนี่ย ของหมีนางเด้อพี่น้อง อืม ของยายนางนี่หอมดีนะครับแต่ว่ารสชาติเข้มขึ้นไปนิดนึง อืมแต่ก็แซ่บนะครับ ที่นี่ หม่ำน้องท็อปบัด เป็นหม่ำน้องท็อปเด้ออันนี้ส้มตำร้านหม่ำน้องท็อป อันนี้รสเบาไปหน่อยนะครับผมว่า ของลำหม่ำน้องเท้านี่รสเบาไปหน่อยนะครับ มัน มันความเข้มมาถึง นะครับ ที่นี่ มาลองเมืองหม่ำชาเอ็ม นะครับชาเอ็มเด้อ อืมแซ่บอยู่ แต่ว่าสิ้นบ่ค่อยนุ่มปานใด อันนี้สิ้นแข็งๆ นะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าร้านไหน อืม อันนี้ก็ รสชาติก็แซ่บอยู่ สรุปรวมๆนะครับ ให้ผมจัดลำดับนี่ ผมว่า ของน้องแค้นนี่ มาอันดับหนึ่งนะครับอันที่สองนี่ของยายนางนะครับ อันที่สามที่สามนี่เฮนี่ได้น้ำกันอันนี้ตกโหลมูนี่ อันนี้มันมันเค็มมันนั่นจืดไปนิดนึง นะครับมันเลยเห็นมันเสียเสียเลยว่ามันสีมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ